กมีความหมาย
ปทุมธานีเดือดพล่านถึงขีดสุด ศึกใหญ่ ดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร เวทีแห่งศรัทธาและเสียงหัวใจ เตรียมระเบิดความสุขครั้งประวัติศาสตร์ในรอบปี พลิกโฉมตลาดชัชวาลให้กลายเป็นแลนด์มาร์คของคนลูกทุ่งทั้งแผ่นดิน วันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2568 นี้ นับถอยหลังสู่ค่ำคืนที่เสียงเพลงจะดังกระหึ่มเหนือสายน้ำเจ้าพระยา และเป็นจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของปรากฏการณ์ดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร 4 จังหวัด ที่หลายฝ่ายเฝ้ารอคอยมานานหลายปี การสัญจรครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงคอนเสิร์ต แต่คือการรวมพลังครั้งสำคัญของศิลปินลูกทุ่งทุกแขนง ทุกเจเนอเรชันตั้งแต่ตำนานไปจนถึงดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดแห่งยุค ที่ถูกคัดสรรมาเพื่อสร้างความสุข และตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของดนตรีรากเหง้าของไทย ทีมงานระดับประเทศจากช่องวัน 31 และผู้จัดงานมืออาชีพ ได้ระดมสรรพกำลังเข้าติดตั้งระบบเวที แสง สี เสียง อย่างอลังการที่ไม่เคยมีมาก่อนในพื้นที่ตลาดชัชวาล เพื่อให้การแสดงในวันนั้น ได้มาตรฐานเดียวกับคอนเสิร์ตใหญ่ระดับอารีนา ระบบเสียง line array ถูกนำมาติดตั้งอย่างพิถีพิถัน ทดสอบความถี่ต่ำและความคมชัดของเสียงร้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อให้มั่นใจว่าเสียงทรงพลังของหญิงลีศรีจุมพล จะก้องกังวานไปถึงผู้ชมที่อยู่แถวหลังสุด ในขณะเดียวกันก็ต้องเก็บรายละเอียดเสียงใสระดับแก้วของไข่มุกรุ่งรัตน์และออลี่ตติยาได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เวทีถูกออกแบบให้มีมิติความลึก และมีจอ LED ความละเอียด P2.5 เป็นฉากหลัง เพื่อสร้างมิติของแสงสีที่สวยงาม และสามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้อย่างถึงใจ ไม่ว่าจะเป็นเพลงสนุกสนานสุดเหวี่ยง หรือเพลงช้าเรียกน้ำตา ก็จะถูกส่งผ่านภาพและเสียงด้วยความประณีตสูงสุด จังหวัดปทุมธานีถูกเลือกให้เป็นสนามแรกของการสัญจร โดยศักยภาพที่เป็นประตูสู่ภาคกลาง และมีฐานแฟนเพลงลูกทุ่งที่เหนียวแน่น และกระหายความบันเทิงมานาน การเปิดตัวที่ปทุมธานีในครั้งนี้ จึงเปรียบเสมือนการปลุกชีพตลาดลูกทุ่ง ให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง ก่อนที่จะเคลื่อนพลไปสู่จังหวัดอื่น ๆ ที่รอคอยการเยือนอย่างใจจดใจจ่อ ตามแผนการจัดงานที่วางไว้ คาดการณ์ว่าแต่ละจุดของการสัญจร จะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของท้องถิ่น ไม่ต่ำกว่าหลัก10 ล้านบาท จากการจับจ่ายใช้สอยของแฟนเพลงที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศ รายชื่อศิลปิน ได้สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่ววงการลูกทุ่งและกลุ่มแฟนเพจต่างๆ ตั้งแต่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ หญิงลีศรีจุมพล สาวลำซิ่งเสียงทอง ผู้ที่ไม่เคยทำให้แฟนเพลงผิดหวัง หญิงลีเตรียมขนเพลงฮิตตลอดกาลที่ยอดวิวรวมกันหลายพันล้านวิวมาโชว์บนเวทีปทุมธานี ในฐานะศิลปินรุ่นใหญ่ ผู้เป็นไอคอนของความสนุก เธอคือขวัญใจมหาชนตัวจริง ที่สามารถสร้างปรากฏการณ์แดนซ์กระจายได้ทุกครั้งที่ก้าวขึ้นเวที นอกจากเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทร แฟนเพลงยังลุ้นว่าเธอจะเปิดตัวซิงเกิลใหม่ ที่เตรียมปล่อยในช่วงปลายปีนี้บนเวทีแรกของการสัญจรนี้หรือไม่ บทบาทของหญิงลีไม่ใช่เพียงแค่การแสดง แต่คือการเป็นแม่ทัพที่นำพาศิลปินรุ่นน้องให้เกิดพลัง และมีความสุขในการมอบการแสดงที่ดีที่สุดแก่แฟนเพลง ออลลี่ตติยา นักร้องเสียงใสผู้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวจากรายการดวลเพลงชิงทุน ด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์และเทคนิคการร้องที่เฉียบขาด ออลลี่ได้พิสูจน์แล้วว่า เธอคือเพชรเม็ดงามที่วงการลูกทุ่งยุคใหม่ต้องการ แฟนเพลงของเธอต่างชื่นชมในความสามารถในการปรับตัวเข้ากับเพลงลูกทุ่งคลาสสิกได้อย่างลงตัว ในขณะเดียวกันก็สามารถถ่ายทอดเพลงลูกทุ่งสมัยใหม่ ที่มีจังหวะสนุกสนานได้อย่างน่าประทับใจ การแสดงของออลลี่บนเวทีนี้ จึงเป็นที่จับตาในฐานะตัวแทนของคลื่นลูกใหม่ ที่มีความสามารถล้นเหลือ ไข่มุกรุ่งรัตน์ศิลปินเสียงใส ผู้ก้าวข้ามขีดจำกัดทางดนตรีจากเวที The Voice ด้วยสไตล์การร้องที่ผสมผสานระหว่างลูกทุ่งแท้ และกลิ่นอายของดนตรีสากลทำให้ไข่มุกมีฐานแฟนคลับที่กว้างขวางและหลากหลาย เธอเป็นตัวอย่างของศิลปินที่ใช้ความสามารถในการร้องเพลงเป็นสะพานระหว่างดนตรีสองยุค สเตจโชว์ของไข่มุกมักจะเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์และเป็นที่คาดการณ์ว่า เธอจะนำเพลงที่ถูกเรียบเรียงขึ้นมาใหม่ ให้มีความร่วมสมัยมากขึ้นมาใช้ในการแสดงด้วย เพื่อตอกย้ำความเป็นลูกทุ่งฟิวชั่นตัวแม่ กีตาร์นิพาพรแชมป์105 สมัย จากเวทีดวลเพลงตัวจริง เสียงจริง และเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น กีตาร์คือตัวแม่ที่ทุกคนต้องยอมรับในความแข็งแกร่ง และเทคนิคการใช้เสียงที่เหนือชั้น การยืนหยัดบนเวทีการแข่งขันยาวนานกว่า100 สมัย ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่คือการพิสูจน์ความสามารถในทุกๆโน้ตที่ขับร้อง การมาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้ ถือเป็นการปลดปล่อยศักยภาพของเธอให้เต็มที่นอกจากกรอบของการแข่งขัน แฟนเพลงต่างคาดหวังว่า เธอจะโชว์พลังเสียงลูกทุ่งที่สมบูรณ์แบบ ไร้ที่ติ และเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ เป้วีรศักดิ์ หนุ่มลูกทุ่งพลังเสียงอบอุ่น และมีเสน่ห์ที่เป็นที่รู้จักในฐานะนักร้องที่สามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้อย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นเพลงอกหัก เพลงรักซึ้งๆ หรือเพลงที่ให้กำลังใจ เป้ก็สามารถใช้เสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาทำให้เพลงนั้นเข้าไปสัมผัสใจผู้ฟังได้อย่างง่ายดาย เขามีฐานแฟนคลับที่เป็นผู้ใหญ่ และกลุ่มคนที่ชื่นชอบลูกทุ่งแบบเน้นอารมณ์และเนื้อหาที่กินใจ การแสดงของเป้จะเป็นเหมือนโอเอซิสที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายและอบอุ่นท่ามกลางความสนุกสนานของเวที นัทมาลิสา ครูเสียงทองผู้เชี่ยวชาญสายลูกทุ่งคลาสสิก นัทมาลิสาเป็นที่เคารพในฐานะศิลปิน ที่คงไว้ซึ่งความสง่างามและความถูกต้องของเพลงลูกทุ่งโบราณ เทคนิคการร้องที่ไม่เป็นสองรองใคร และการถ่ายทอดบทเพลงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกลึกซึ้งทำให้การแสดงของเธอเป็นเหมือน masterclass ที่ถ่ายทอดความงดงามของเพลงลูกทุ่งอย่างแท้จริง การปรากฏตัวของนัทมาลิสาบนเวทีปทุมธานีนี้ จึงเป็นเหมือนเครื่องยืนยันว่า เวทีนี้ให้ความสำคัญทั้งลูกทุ่งยุคใหม่ และลูกทุ่งคลาสสิกอย่างเท่าเทียมกัน ดีดี้ดาวรุ่งลูกทุ่งพลังสดใสแห่งปี ผู้เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ที่เติบโตมาพร้อมกับวัฒนธรรมทีป๊อปและนำเอาพลังงานความสดใหม่นั้น มาใส่ในเพลงลูกทุ่งได้อย่างน่าสนใจ ดีดี้มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นทั้งในด้านการร้อง การเต้น และการ entertain ผู้ชม การมาถึงของดีดี้ทำให้เวทีลูกทุ่งมีความหลากหลาย และเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้น เธอคือหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญ ที่ทำให้เพลงลูกทุ่งสัญจรครั้งนี้ เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาและพลังงานที่ล้นเหลือ แฟรงค์ภคชนก์ พิธีกรอารมณ์ดีผู้เป็นหัวใจของการเชื่อมโยงระหว่างศิลปินและผู้ชม แฟรงค์เป็นที่รักของแฟนเพลงด้วยลีลาที่เป็นกันเอง สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองให้กับงานคอนเสิร์ต บทบาทของเขาในการควบคุมอารมณ์ของผู้ชม การแนะนำศิลปิน และการสร้างจังหวะของการแสดงให้เป็นไปอย่างราบรื่นนั้น ถือเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญ ที่ทำให้ดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร ประสบความสำเร็จมาโดยตลอด โฟกัส ต้นข้าวสุปรียา ศิลปินหญิงแห่งปีที่ทุกคนรอคอย แม้ว่าจะมีศิลปินระดับซุปเปอร์สตาร์มากมาย แต่ชื่อของต้นข้าวสุปรียา กลับกลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่สุดที่ถูกกล่าวถึงในโลกโซเชียลมีเดีย และกลุ่มแฟนเพจลูกทุ่งทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง การมาถึงของต้นข้าวในปทุมธานี ถูกจับตามองเป็นพิเศษ หลังจากที่เธอเพิ่งสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ในวงการเพลงไทย โดยการรับพระราชทานประกาศนียบัตร ถวายเพลงส้มตำต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรือสมเด็จพระเทพ ซึ่งถือเป็นเกียรติยศสูงสุดในชีวิตการเป็นนักร้องของเธอ การแสดงถวายในครั้งนั้น ไม่ใช่เพียงแค่การร้องเพลง แต่เป็นการแสดงความสามารถและจิตวิญญาณของคนลูกทุ่ง ที่เปี่ยมไปด้วยความเคารพในรากเหง้าของตนเอง นอกจากนี้ต้นข้าวสุปรียายังคงรักษาตำแหน่งการเป็นผู้เข้าชิงอันดับต้นๆ ในการโหวตไทยรัฐAwards2025 ในสาขาศิลปินหญิงแห่งปี โดยคะแนนรวมยังคงติดอันดับ 2 ของประเทศ ด้วยตัวเลขที่ทะลุหลักแสนเสียงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเวทีปทุมธานีนี้ถูกมองเป็นแรงส่งสำคัญ ที่จะทำให้เธอสามารถก้าวขึ้นสู่บัลลังก์อันดับหนึ่งได้อย่างสมศักดิ์ศรี แฟนเพลงต่างคาดหวังว่าเวทีนี้จะเป็นที่แรกที่เธอได้นำเพลงใหม่ ที่ได้รับการเรียบเรียงเป็นพิเศษ มาโชว์ต่อหน้าแฟนเพลงที่ปทุมธานี เส้นทางชีวิตของต้นข้าวถูกนำมาเล่าขานซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากเด็กสาวที่เคยร้องเปิดหมวกหารายได้เล็กๆ น้อยๆ ตามตลาดนัด จนกระทั่งวันนี้เสียงของเธอกำลังจะก้องกังวานในเวทีใหญ่ระดับประเทศ การเดินทางของต้นข้าว เปรียบเสมือนความหวังและแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่รักในดนตรีลูกทุ่งทุกคน เธอกล่าวว่า ต้นข้าวบอกว่าอยากให้คอนเสิร์ตนี้เป็นของคนปทุมทุกคน เสียงเพลงคือของพวกเราทุกคน คำพูดที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความจริงใจนี้ ยิ่งทำให้แฟนเพลงรู้สึกผูกพันกับเธอมากยิ่งขึ้น นักวิจารณ์ต่างคาดเดาว่า ต้นข้าวอาจจะเลือกโชว์เพลงที่เน้นความเป็นไทยแท้ และเพลงที่โชว์พลังเสียงเต็มรูปแบบ เพื่อตอกย้ำว่าเธอคือศิลปินหญิงที่มีความพร้อมทั้งด้านคุณภาพและจิตวิญญาณ ที่จะเป็นตัวแทนของคนลูกทุ่งไทยอย่างแท้จริง การแสดงของเธอในค่ำคืนนี้จึงไม่ใช่แค่การโชว์ แต่คือการประกาศศักดาของดาวรุ่ง ที่กำลังจะก้าวขึ้นสู่การเป็นซุปเปอร์สตาร์เต็มตัว การเตรียมงานและทีมโปรดักชันขั้นสูงสุด ทีมงานโปรดักชันจากช่องวัน 31 และทีมงานมืออาชีพที่มีประสบการณ์การจัดคอนเสิร์ตระดับประเทศ
สนุกมากขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อพ่อแม่จ๋า อย่าลืมนะคะไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะได้ดูหรือเปล่าได้ดูไหมคะดูเนาะไปโหวตด้วยนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อย ลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆลาไปก่อนจ้า
โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน